สวัสดีทักทายพี่น้อง FC สุผู้สุคนครับ พบพ้อกันกับผมพายุเขยภูไทเขาวงอีกเช่นเคยครับ มื้อนี้นะครับ มาเลี้ยงควายอยู่ที่ลำพะยังนะครับ ตอนบนนะครับพี่น้อง สำหรับตอนนี้ก็ตอนแลงๆ แล้วครับ หลังจากที่ควายเล็มหญ้าสิเอากลับเข้าคอกแล้วนะครับ กะลงมาแมบน้ำนอนน้ำพี่น้อง นี่ อันนี้เป็นแม่มณีโคตรนะครับ มณีโคตร นี่สมาชิกในคอกของเรานะครับ ตอนแลงๆ สำหรับมื้อนี้นะครับ ให้พี่น้องชมบรรยากาศ การแมบน้ำเล่นน้ำนะครับ ควายนะครับต้องมีน้ำให้เล่นให้แมบเนาะ เพราะว่าควายเป็นฮ้อนนะครับ ควายฮ้อน ไม่ชอบแดด อยู่แดดถึงบ่ได้นะครับพี่น้อง นี่คือการเล่นน้ำตอนเย็นๆ ก่อนเข้าคอกทุกวันนะครับ ถ้าบ่ได้ลงมานี่ เฮาก็สิ สระเฮาก็มีนะครับ ก็จะเล่นอยู่ในสระนะครับพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง วิถีควายๆ ของคนเลี้ยงควายนะครับ วิถีควายๆ ของคนเลี้ยงควาย มื้อนี้อยู่ลำพะยังนะครับ น้ำก็แห้งขอดแล้วล่ะพี่น้อง ทั้งเทิงนี่บ่มีน้ำครับ ทั้งใต้มันมีฝายอยู่ แต่ว่าน้ำขึ้นมาบ่ถึงนี่นะครับ ก็ฮอดหน้าแล้งก็แห้งเบิดนะครับ แห้ง แถวนี้ก็แห้งนะครับ ก็เป็นโอกาสดีนะครับ ที่มีหม่องเลี้ยงควายพร้อมหน้าแล้งนะครับ ริมน้ำก็สิมีหญ้าโป่งเขียวๆ พร้อมปล่อยเล็มนะครับ พี่น้อง สมาชิกในฟาร์มของเรานะครับ ในสวนของเรา ข้างๆ นี่ก็สิเป็นป่านะครับ ป่า นี่คือลำพะยังตอนบนเนาะครับพี่น้อง ขึ้นไปหั้นก็สิเป็นหม่องลวดหนามในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ลอดลวดหนามแล้วก็ไปเห็นวังขี้ช้าง เพิ่นก็ไปสร้างฝายไว้หั้นนะครับ ก็เป็นจุดกำเนิดของแม่น้ำลำพะยังนะครับ หม่องนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นหม่องที่ในหลวงเพิ่นมา ในหลวงรัชกาลที่ 9 เพิ่นมาสร้างไว้นะครับ พี่น้อง นี่คือลำพะยังตอนบนนะครับ พี่น้อง ควายก็มุดน้ำ เดี๋ยวจักหน่อยเฮาก็สิเอาเข้าคอกแล้วนะครับพี่น้อง ก็ฝากบรรยากาศ แล้วก็ฝาก FC นะครับ ผู้ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับช่องของพายุเขยภูไทเขาวงนะครับ คอกควายเลี้ยงคอคน กะสิเอาคลิป เอาเรื่องราววิถีบ้านๆ อีสานบ้านเฮา มาฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับ ทุกมื้อ ทุกมื้อก็สิอัดคลิปไว้ แล้วก็ลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันนะครับ ว่าวิถีบ้านๆ วิถีของคนเลี้ยงควายเป็นแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ มื้อละ 4 นาที 5 นาทีพบพ้อกันนะครับ นี่ ลำพะยัง พี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ ผมพายุเขยภูไท มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและก็สวัสดีครับผม